กบเลือกนาย ในบึงใหญ่ มีกบกลุ่มหนึ่งที่ไม่พอใจ ที่พวกมันไม่มีผู้นำที่แข็งแกร่ง จึงร้องขอให้นายมาเป็นผู้นำ เทพเจ้าส่งท่อนไม้ลงมาเป็นนายของพวกมัน แต่กบกลับผิดหวัง เพราะท่อนไม้เงียบเฉยและไม่ทำอะไรเลย กบร้องขอผู้นำที่มีอำนาจมากขึ้น คราวนี้พวกมันได้รับพญานกกระสาเป็นนายแทน กบเริ่มหวาดกลัว เมื่อเห็นพญานกกระสาเริ่มจับกบมากิน กบที่เหลือเสียใจ และหวังให้ท่อนไม้กลับมาเป็นนายเหมือนเดิม พวกมันเรียนรู้ว่า บางครั้งการไม่พอใจกับสิ่งที่มี อาจนำไปสู่สิ่งที่แย่กว่าเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า รู้จักพอใจในสิ่งที่มี และคิดให้รอบคอบก่อนจะเรียกร้องหรือเปลี่ยนแปลงอะไร